สวัสดีครับ วันนี้กับช่วง Talk to You กับผมเบิ้มอะเมริกัง และแขกรับเชิญของเราครับ เต้ยอะเมริกังกับพี่ตูน
ตูนไอ้เหี้ย
เขาถ่ายแล้ว
มึงนี่
โอ้โหทนจริงๆ นี่ครับผม
เออ
พี่ตูนอะเมริกังครับ วันนี้กันที่อะเมริกังบาร์แฮงรันเนอร์ช็อป
ใช่
จาก EP ก่อนนี้ที่เราติดเพื่อนๆไว้เรื่องเพื่อนทุกสถาบัน
อ่า
อะเมริกังบาร์แฮงรันเนอร์ช็อปพวกสร้อยต่างๆ อะเมริกังสร้อยที่มาจากต่อด้วยเพื่อนทุกสถาบัน
อ่า
อะเมริกังบาร์มาจากไหนแฮงรันเนอร์ช็อปต่อมาได้ไงอะไรต่างๆ วันนี้มีคำตอบให้เพื่อนๆครับผม เริ่มจากอะเมริกังบาร์ก่อน
ตอนนั้นอะเมริกังบาร์เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะไอ้เต้ย <laughs> อยากทำร้านเหล้า
อยากทำร้านเหล้าอยากขายเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์
อยาก welcome ต้อนรับเพื่อนๆที่มาจาก
support
อยากดูแล support เพื่อนๆที่มาเดินทางไกล
หลายหัวเมือง
แล้ว
คือเราเพื่อนมาเราต้องเที่ยวพาไปหาที่นั่งกิน เราก็ทำร้านไว้เลยเพราะเราป๊อปเราก็เยอะอยู่แล้วในบ้าน
ทำร้านใช่ แล้วก็มีที่พักอะไรอยู่ในร้านเหล้าคือทั้งหมดเลยอะครบ
ครับ
ก็เลยเต้ยยอม <laughs> สละชีพเพื่อชาติ
ทำไมครับ
โดยการขายออสตินมาร์ควัน
มอริส
วงแท้
มาร์ควันที่จะเอาไปแลกกับพี่หมูเมื่อ EP ที่แล้วใช่ไหม
<laughs> ข
ตูนถ้ามึงไม่เอาคันนี้กูเอานะ
เอา
อ่า
ายคันนั้นไปแต่ไม่ได้ขายคนนอกครับ
ใช่เลย
ขายให้นสารตอนนี้สวยมากอยู่กับเต้ยโคตรโซม
ซิ่งสุดแล้ว
ซิ่งสุด
<laughs> เต้ยก็ทำสายซิ่ง
มันสุดของเราแล้วเราไม่รู้จะยังไงอะนะแต่ก็เล่นแร่แปรธาตุไปซะ
ก็เลยขายรถเลย1คันเพื่อทำร้านอะเมริกังบาร์
หนึ่งคัน หนึ่งคัน ทำร้าน
ก็
ทำได้
ได้ทำจริงๆอ่ะ
เออ
ทำได้ไม่นาน
ทำได้สักปี
<laughs> ไม่ถึง8 เดือน
8 เดือน
เราก็ ตีตั้งใจไว้สักปีหนึ่งนะเราคิดว่าอย่างนั้นก็
คือมาร์ควันกูมีชีวิตแค่8 เดือน
ใช่ใช่หมดไปกับตรงนั้น
แต่ก็
แล้วก็
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันชีวิต
ก็สนุกอีกหนึ่งเรื่องราว
คนที่อยู่ในวงจรในช่วงเวลานั้นจะมีความสุข
ก็ได้มาเยี่ยมเยียนได้มา
บ้างอะไรบ้างแต่
นั่นก็เป็นเรื่องราวของเมื่อ14
ดื่มมากินมาพบปะกัน
ปีที่แล้วหลังจากตั้งชื่อกลุ่มเสร็จแล้วก็ทำร้านก็คือมันช่วงไล่เลี่ยกัน
ใช่ใช่ใช่
ไล่เลี่ยกัน
หลังจากที่พี่หมูครับถ้าพี่ไม่เอารถตูนผมเอามาร์ควันแรกนะ แล้วบอกพี่หมูไม่เอา มันก็เลยได้เกิดมาเป็น
อะเมริกัง
อะเมริกังบาร์
อะเมริกังบาร์ใช่
ใช่
ปัจจุบัน ป้ายอะเมริกังบาร์ก็อยู่ที่นี่นะครับ อยู่ที่อะเมริกังบาร์ตอนนี้ก็คือ
ถูกย้ายมาถูก
ตรงนี้แหละ
ถูกย้ายมาที่นี่
ย้ายมา
ถูกย้ายมาที่นี่
อยู่ย้ายมาที่นี่
ตอนนี้มาเป็นตำแหน่งประจำแล้ว
ก็คือแต่เราไม่ได้เปิดบาร์ไม่ได้เปิดอะไรก็เป็นที่ไว้รองรับสำหรับเพื่อนๆจากกลุ่มต่างๆอะไรมาเที่ยวสายคลองก็มานั่งคุยนั่งพักผ่อนกันที่นี่ได้
ใช่
ก็ไม่ได้ขายอะไรก็ซื้อหิ้วกันมากิน
มันไม่ใช่บาร์อย่างเดียวแล้วที่เนี่ย
แล้ว
เรา up ขึ้น
มันเป็นบ้าน
ใช่
มัน up ขึ้นไปเป็นเขาเรียกว่าแกลเลอรี่ของอะเมริกัง
อ่า
ใช่
ใช่ใช่
เป็นสถานที่เก็บ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
สมบัติบ้าของกลุ่มอะเมริกังพ
อ่า ใช่
วกเสื้อ
ของที่ระลึกตามงานต่างๆที่พี่ๆกลุ่มนู้นให้เราน้องๆกลุ่มนี้มอบให้เราก็จะมาเก็บเป็นคอลเลกชัน
อ่าใช่ ใช่
รวมกันไว้อยู่ที่นี่
อ่า
ใช่
ก็เลยเนี่ย ตรงนี้ก็เลยเป็นที่ support อเมริกันบาร์จริงๆและมันคือบ้านด้วย
ใช่เป็น ใช่เป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆของพวกเรากลุ่มอะเมริกังมีห้องนอนมีห้องให้เด็กๆเล่นหรือเพื่อนๆมา
ใช่ ของพวกเราเลย ดื่มกิน
ดื่มกินขับรถไม่ไหวก็นอนกันที่นี่ได้ นะครับ
แต่ในช่วงนั้นเดี๋ยว <laughs> ย้อนกลับไปในช่วงนั้นนะช่วงนั้นที่เราทำอะเมริกังบาร์ก็คือ
อ่า
ที่ เพื่อนเรากับพี่ผง ใช่ไหมก็ทำลิทแมนบาร์อยู่มีลิทแมนบาร์อยู่แล้วก็เป็นการ
ทำ ลิทแมนบาร์ ลิทแมนบาร์
เที่ยวหาการกินกันนั่นคือในช่วงเดียวกันที่เราทำ
โอ้นานมากนานมาก อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ในยุคนั้นใน
ใน
ใช่ใช่
ยุคนั้นยุคนั้น
ยุคนั้นก็คือถ้ามาคลองสามเนี่ยเราแวบมาแล้วก็ได้มา
ใช่ ใช่
หลังจากนั้นมันจะ หลังจากลิฟแมนบาร์มันจะถ่ายเทมาเป็นสมุย
ใช่เป็นร้านสมุย
ตอนเป็นสมุยนี่กูปิดตัวไปแล้วนะอะเมริกังบาร์
เริ่ม ใช่ไงปิด
ปิดแล้วปิด
ปิดแล้ว
ไปแล้วไง
แล้วปิดแล้วปิดแล้ว
ถึงมาเป็น
เพราะว่า ตอนที่มีสมุยเนี่ย มันก็จะเกิดแฮงค์รันเนอร์ช็อปขึ้นมาพร้อมๆกัน
ใช่
นั่นแหละ
เออใช่ใช่
มันก็เลยเป็นอะเมริกังบาร์แฮงแลนเนอร์ช็อปเพราะว่า
สมุ ยนี่ปี51 52นะ
ก่อนน้ำท่วมใหญ่
ประมาณ
น้ำท่วมใหญ่ปี54
สี่ประมาณปี52
อ่า
เอาไว้จอดมอไซค์นะตอนนั้นทำเป็น
ใช่
shop
ใช่ใช่
เป็น shop เล็กๆ
มอไซค์
maintenance
อ่า
มอเตอร์ไซค์โบราณ
พวกเราที่เราเริ่มจากอเมริกันทีนี้เรา
ที่
ใช่
เริ่มมีการยิงเฟรมเริ่ม
ฮาร์เลย์เริ่มเข้ามาฮาร์เลย์เริ่มเข้ามามีอิทธิพลในกลุ่มเราก็
ขยายรถฮาร์เลย์ การจับต้องเริ่ม
จากไต่เต้าจากSR
เลย ใช่
ก็เป็น เครื่องใหญ่ขึ้นก็เป็นฮาร์เลย์ถังแข็งยิงยิงเฟรม
เอา ฟักเครื่องฮาร์เลย์มายิงเฟรมเหลาสปริงหน้าก็เลยทำเกิดเป็นแฮงค์รันเนอร์ช็อปขึ้นมา
ใช่
ใน
ที่ตู้คอนเทนเนอร์
ยุคนั้น
คือเราอยากมี
ตู้นั้น
shop ไว้สักอันหนึ่งไว้แบบเพื่อนมาคุยพูดคุยกันเอารถมาเข้ามาทำกัน
ใช่ maintenance
ยุคนั้นแหละผมก็มีเสื้อเหล็ก
อ่า
อ่า
ที่ขับไปกับ
<laughs> จูเนียร์
จูเนียร์ไอจูเนียร์ตอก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 ไปกับเตยไปเมาบุหรี่มา
ครับ
เกือบไม่ถึง
แฮงค์รันเนอร์ช็อปก็หลังจากน้ำท่วม
อ่า
ปี54
ก็เลยได้มีอะเมริกังบาร์มีสร้อยต่อท้ายมาว่าแฮงค์รันเนอร์ช็อป
ใช่
คนไทยหลายๆคนซึมซับไปแล้วว่าเฮ้ยไอ้รถพวกอะเมริกังนี่นะ
อ่า
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ก็ถ้าเห็น
สมัยก่อนเนี่ยมัน ไอกันใช่พวกไอกันแต่ของเราไอกัง
ไอ้กัน ไอ้กังนะ จริงๆแล้วอ่ะ มันปี58ผมมาทำงานกับเบิ้มผมเคยทำงานมาก่อน
ปี 58 ใช่ใช่ใช่ นี่แต่ก่อนเต้ยอยู่ค่ายปั้นดาวนะครับ
ในช่วงหนึ่งเคย เราก็มองว่าเฮ้ยต่างประเทศแม่งทำงานเท่านี้พักเท่านี้อะไรเงี้ยเราก็มองด้วยอาชีพที่เราเป็นแค่ฟรีแลนซ์โฟร์แมนของเบิ้มอะนะ
อ่า มึงก็พักนานไป
<laughs> เราบอกว่าเฮ้ยมันขอทำงานสัก6 เดือนคิดว่านะแต่พอวันนั้นก็ยังเกือบ6 เดือนเต็มนะ
ใช่
เดือนตุลาปี 58แล้วก็เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
เราเริ่มที่ว่า ขับมอไซค์จากบ้านนะจากคลอง7มาที่คลอง3ที่โรงงานเก่าของเบิ้ม ก็บอกเฮ้ยเพื่อน อากาศแม่งเย็นแล้วว่ะแม่งปะทะหน้าเราละ
อากาศมาแล้วอากาศมาแล้ว อ่าลมหนาวเข้าหน้าแล้ว
เรา ลมหนาว
พร้อมเดินทางแล้ว
ขอ
ได้เวลาเดินทางแล้ว
อนุญาตเดินทางแล้วกันแต่ในช่วงนั้นแล้วก็ปุ๊บสิ้นเดือนนั้นก็
อ่า
น้ำหวานอะไรก็จัดการเรื่องเงินเรื่องอะไรให้เรียบร้อยเราก็ได้เงินก้อนนั้นมา เราก็ พี่เสก ทีมพี่เสกครับก็ ย้ายจากตลาดกีน ในช่วงนั้นนะก็มาอยู่ที่บางซ่อน
อืม
เปิดช็อปขายของแลกของอยู่ในตลาดรวมกับพวกพี่ๆเยอะมากที่มาตอนนั้นถือว่า
อ่า ตลาดยิปซีบางซ่อน
ยิปซีบางซ่อนนี่บูมมากๆถือว่า
อ่า
peak อีกหนึ่ง
ชุมทาง
สยามยิปซีตอนกลางคืนมีช็อปเล็กๆนี่คือร้านของพวกเมกังนะแต่ตอนนั้นก็เราก็กำเนิดเรื่องของไอ้
สยามยิปซี
เล่น Yamaha DT Mono มันก็เลยมีไอ้สิงห์สำออยบอยสเกลขึ้นมา ชุดบอยสเกลนี่ก็ไปเริ่มจาก กีน แล้วก็มาลามมาถึงอยู่ที่บางซ่อนทีนี้ ช่วงนั้นแล้วข้ามมาถึงที่ไปงานบุรพาพี่ตั้มลงไม้หรือพี่ตั้มบางโพเรา
อ่าพี่ตั้มบางโพ
แกให้รถ
สกูบัส
สกูลบัสมาคันหนึ่ง
โอ้ยสภาพแบบโคตรกังอ่ะ
คันใหญ่มากผมไปอยู่วันนั้นงานนั้นอ่ะมันใหญ่มาก
ใหญ่มากใหญ่มาก รถบัสเลยรถบัสจริงๆต้องพูดว่ารถบัสจริงๆ
จำได้เลยข้างข้างหน้ามีการวาดรูปไปดอกทานตะวันใหญ่ๆ
ตัดเหล็ก
อ๋อ
แปะทาสีเพ้นสีกัน
โอ้ย ใช่ใช่ใช่
ทำสีแล้วทีนี้มันก็เลยเกิดที่ว่า ทุกครั้งในการเดินทางเนี่ยกับพี่เสกเนี่ยเฮ้ย 2 ทุ่มออกเว้ยอ่ะล่อไปจะตี 2ทีนี้เราก็ในช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงตี 2เนี่ย ทุกคนมันก็เริ่ม หมดสนุกแล้ว
ไม่รู้จะทำอะไร
แต่มันตื่นเต้นนะ
อ่าอ่า
เราก็เห็นรถได้มีการเพ้นอะไรแล้วบอกเฮ้ยมันขอมีลายเซ็นหน่อยดีวะเราไม่ได้ตัดติ๊กเกอร์มา
อืม อ่า
เราก็บอกเอ้า จัดการเลยก็ใช้ปากกาเนี่ยหัวม้าตาม้าเนี่ยเมจิก
อืม อ่าเมจิกเขียน
แล้วก็ขึ้นไปเขียนของเราก่อนเลย
อเมริกัง
อะเมริกัง
อ่า
ก่อนเลย ยืนเขียนเลยชุดนี้เลยชุดนี้เลยชุดนี้เลย
นี่เลยอะ
ยังอยู่ชุดนี้เลย
ชุดบอยบอยสเกล
ชุดบอยสเกลยังอยู่
บอยสเกล
เขียนเสร็จปุ๊บ
เจ้าสำนักบอยสเกลเราก็เป็นพี่ลีด
พี่ลีดชุดพวกพี่ลีดนะชุดนั้นแดน4ของเรา
ครับผม ครับ
ทีนี้พอเราเขียนเสร็จ เราก็เดินวนไปนู่นทำนี่กิจกรรมไปมันก็จะมีพี่หน่อยโรลลิ่งเดย์
อ่าครับผม
ที่รวมกันเตรียมตัวเฮ้ยจะไปยังก็ได้แบบมองว่าคงยังไม่ออก
อืม
ทีนี้ก็จะมีชุดของทีมยิปซีพิเศษก็พวกบ๊อบบี้ ฟี่เลิฟเนี่ย3 คนเนี้ยพวกนี้ก็จะเป็นสายฮาสายดันของยิปซีแต่เราก็เป็นตัวแทนของอเมริกันที่ขึ้นรถบัสคันนี้ไปด้วย
อืม
เราก็คงจะเดินไปหาเครื่องดื่มของเราแหละ แล้วกลับมาก็คุยกันเพลินๆว่า แม่ง ทำไมมีแต่คนพ่นพ่อทุกสถาบันตามกำแพงเต็มไปหมดเลยไอ้นั่นพ่อทุกสถาบันไอ้นี่ก็เขียนคือมันเกิดจากการเกทับไงเราเขียนตรงนี้ไอ้นั่นเขียนสูงกว่าเรา
เออ อ่าอ่า อ่า อืม
ยิปซีมาก่อนเว้ยอะไรเงี้ยเขียนกันขึ้นมาจากหลังรถ ใครมาก็มาเขียน ทีนี้มันมีช่องตรงนั้นว่างพอดีเลย เราก็เดินไปปุ๊บไม่รู้ 3-4 คนนี้แหละเขาคงจะมีความสนุกในใจว่าอะเมกังเนี่ยเพื่อนเยอะมากเพราะอะเมกังมีความสุขมากเพราะอะเมกังเรารวมกับทีม Vintage Bike Thailand จัดงานร่วมกันทุกทีเนี่ย
อ่า อืม
มันสนุกไอ้พวกนี้เขาบอกช่องว่างไม่มีเขาก็เลยมาเขียนเพื่อนทุกสถาบันต่อท้ายเราลงมาบรรทัดหนึ่ง
ไอ้นั่นคือเป็นคนอื่นเขียน
เป็นคนอื่น
ใคร
ไม่ใช่เรา
ก็ไม่รู้ คือปัจจุบันก็ยังไม่รู้ว่าใคร
ใน 3-4 คนนี้แหละไอ้ 3-4 คนที่ว่าพี่หน่อย
ไม่รู้ใคร อ่าอ่า
บ๊อบบี้ฟี่เลิฟเนี่ย
อ่า
ไม่รู้ใคร 3-4 คนนี้แต่ว่าก็เหมือนยืนคุยกัน
อ่าอ่าอ่า
ที่พอเราเดินมาถึงปุ๊บเราก็ไปยืนมองแล้วเท้า ว่า ไอ้เฮียแม่งใช่
คุณคือใครครับผมคุณคือใคร ใส่สร้อยให้ผมเนี่ยผมใช้อยู่ทุกวันเนี่ย
แม่งมันใช่อ่ะแล้วมันตรงมันตรงกับตัวเราเราบอก
เออมันใช่ มันใช่มันใช่
คือเราไม่อยากใช่ไหมแล้วเราก็เป็นมิตรด้วยเรามีจิตใจที่เราอยากจะสัมผัสด้วยกันใช่ไหม
อืม
มันก็เลยเกิดเนี่ยอะเมกังเพื่อนทุกสถาบัน แล้วก็เดินทางไปกับรถคันนั้นจนเสร็จงานบุรพามีความสุขทุกคนเราบอกว่าเฮ้ยเราขอใช้ประโยคนี้แล้วนะแล้วก็พูดเลยชัดเจนเลยตอนเดินขึ้นรถแล้วก็จับตบเนี่ยนะตรงที่เขียนว่าเฮ้ยเรา
ตบคนเขียนนะนะ
ใช่
อ๋อ
ใช่ต่อไปที่เขียนไว้
อ๋อตอนตบ
ตบที่เขียนไว้ว่าเนี่ยเราจะขอใช้อันนี้
อ่า
ว่าจนเสร็จกลับมาแล้วก็บอกว่าตอนนั้นเรายังไม่มีนะอะเมกังแฮชไอ underscore เพื่อนทุกสถาบันที่เป็นสร้อยหรือนามสกุลหรือหางเราอีกทีเนี่ย
อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่ใช่ แฮชแท็กแฮชแท็ก
แฮชแท็กเราเนี่ยจนกลับมาปุ๊บบอกเฮ้ยคำนี้มันแจ๋วว่ะก็เลยมาปรึกษาตูน เราก็เลยเริ่มใช้เพื่อนโอเคไหมกับตรงนี้มันดูน่ารักดีนะ
อืม
มองลดความที่เป็นกลุ่มเป็นแก๊งความเกี้ยวกาด
ใช่ ใช่
ว่าเราเป็นคนดื่มถอดเสื้อปะแป้ง
มันกลายเป็นติดตลกไปหน่อยนะ
มันเลย
จากพ่อทุกสถาบันเป็นเพื่อนทุกสถาบันอ่ะ
ทำให้มันซอฟต์ไงเราก็เลยได้ว่า
นั่นแหละคือจุดกำเนิดของคำว่าเพื่อนทุกสถาบัน
โอเค ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็ใช้กันจน
ก็
ใช่
ปัจจุบันนี้
นั่นแหละก็คือปี59
ปี59ที่เราได้ประกาศสร้อยของกลุ่มเราก็คือเพื่อนทุกสถาบันนะครับ
ใช่ ขึ้นมา
ก็เรื่องราวการเดินทางจริงมันเยอะแยะมากมายโอ้โหถ้าเล่าวันนี้ไม่หมดครับ เล่าไปเล่ามาเริ่มง่วงครับ วันนี้มีกาแฟมาให้ชิมครับผม
ถือเข้ามาดิ
นี่
ไหนครับไหนขอดูหน้าไอ้นี่หน่อยดิ
ขอดูหน้าคนขายหน่อย
ไอเด็ก
คน
ดิ
ไม่ขอดูหน้าเด็กเด็กหลังกล้อง
ขายหน่อย เด็กที่เอามาส่งอ่ะเด็กส่งกาแฟหน่อยดูดิ
นี่
อะไรครับเนี่ย
สำหรับ EP นี้ก็มีสปอนเซอร์ครับคัมพีคอฟฟี่
คอฟฟี
คอฟฟี่
่
โอ้โห
โอ้ยไม่ต้องพักสายตาเธอนะคน
นี่
ตาตั้งเลยมึงตาแข็งอ่ะเอา
ดี
ครับผม
ดิ
สำหรับ EP เพื่อนทุกสถาบันเรานะครับ
ครับผม
ก็มี คัมพีคอฟฟี่ครับผมกินไปไม่ต้องพักสายตาเถอะนะคนดีใช่ไหม
สายตาเธอนาคนดี
ฝากถึงพี่ปูด้วยนะ เดี๋ยวติดต่อเข้ามา
นี่เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ใต้จอ
อ่า
ให้ติดต่อ
ใต้ภาพนะครับให้ติดต่อครับผม
ได้
มะยุงคัมพีคอฟฟี่ก็คือมะยุงอะเมริกังเราแหละ
ครับผม ใช่ใช่ครับผม
ตอนนี้มาเป็นตัวแทนจำหน่ายให้กับพี่ปูก็ดีครับทุกคน
ตัวแทนจำหน่าย ก็
เห็นว่าเดือนนี้ตัดไปล้านกว่าเลยนะ
มา
ไม่ค่าบ้านค่ารถอะไร
คือต้องสั่งล่วงหน้าหน่อยครับเพราะว่าตอนนี้ในโกดังเราเหลืออยู่ประมาณกล่องเนี้ยกล่องเดียว
โอ้
<laughs> ทั้งโกดังมีอยู่กล่องหนึ่งเพราะนั้นต้อง
คนเอาไปให้ชิมกันเยอะแล้ว
รอนิดนึงส่วนใหญ่แม่งชิมเสร็จก็ไม่ซื้อกัน <laughs> เนี่ย ช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะครับเพื่อนเรา
ใครทำมาหากินติดต่อเข้ามา
มีปริมาณใช่
สนับสนุน
ทางช่องไอ้นี่ได้นะ ยูทูปเบิ้มได้
ใช่ใช่ก็สำหรับ
ได้เลย
EP นี้ก็หมดกันไปสำหรับข้อสงสัยของคำว่าเฮ้ยเพื่อนทุกสถาบันมันเกิดขึ้นได้ยังไงก็เตยก็ได้เล่าไปแล้วนะครับ
คำว่า แล้วก็ อยากเดินทางแล้วก็ชอบเดินทางไปทุกๆงานที่พี่ๆน้องๆเราจัด
ใช่
เพราะเราก็เป็นส่วนหนึ่งของสีสันในงาน
สาย ใช่
ไปเป็นแขก แล้วก็ไปเป็น ผู้เข้าชม
ใช่
ที่
ผู้จัดน้อยๆเป็น support อะไรบ้างหลายๆงาน
ที่
บางทีก็ไปเป็นแขกบางทีก็ไปเป็น
ผู้ร่วมจัด
ผู้ร่วมจัดเลยไปเป็นช่วยงานไปเป็นพ่องานให้เลยสำหรับหลายหลายกิจกรรม
ก็มี หลายๆ
ไม่เหนื่อยนะพวกเรา
คือสมแล้วแหละที่ว่าเพื่อนทุกสถาบัน
ไม่เหนื่อยและยินดีด้วยชอบ
เหนื่อยไม่เหนื่อยไปชอบโอ้ยมีข้ออ้างในการเดินทางขับรถไม่รู้อ้างใครนะ
ใช่เรื่องของเรื่อง เรื่อง
อ้างใครว่าตังก็ตังตัวเองเติมน้ำมันนะ
เรื่องของเรื่องหาเรื่องมาเที่ยวเอง
หาเรื่องไปเที่ยว ก็คือสายใต้สายเหนือโอ้
อีสานอีสานหมดทุกอย่าง
ได้หมดเลยครับโอเคครับก็พอหอมปากหอมคอสำหรับช่วง Talk to you สำหรับ EP นี้นะครับ ไขปัญหา สร้อยของเราเพื่อนทุกสถาบันมันมาได้ไงนี่ก็เกิดสงสัยแล้วว่าคือใครนะครับ ยังไงก็ฝาก เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่อง ยูทูปเบิ้มด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ